สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Blox Fruits กับซีรีส์เริ่มต้นใหม่กับเบคอนนะครับผม วันนี้เราก็จะมา ฟาร์มมิลต่อนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ผลน้ำแข็งเนี่ยได้มาจากอีเวนต์คริสต์มาส นี่ไง มาดิ มาดิ นี่จุกเลย นี่นะ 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 ใช้หมัดหน่อย รุม ฮ่า ตุ่ม ตู้ ตู้ ตู้ว้าย สวย โอ้ไม่อัพรัวๆเลย อัพสายผลเน้นแรงไว้ก่อน นี่ถีบหน้ามึงเลย โดนต่อยเดี๋ยวนะครับพี่ มันนี่ ไปเลยฮะ มันนี่ วันมือ ไปเลยเอาผลรัวๆ โชว์ผลจาก เดี๋ยวไปจู้ โอ้แขนนี่มันไม่เลย น่าจะเกิดประมาณ 3 ตัวมั้ง สูงสุด เยี่ยมเลยเนี่ย อัพที่เดิน เลือดไอ้เนี่ย เลือดอะ กอริลลาคิง โอเค โอเค ถ้าได้ยินเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะเสียงฝน ยิงแม่งเลย นี่เฮ้ย เอลฟ์ด้วย เอลฟ์ด้วยเพิ่งรู้เลยนะว่าบอสมีโอกาสเป็นเอลฟ์ ดูซิว่าบอสมันจะเอ้ยแม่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  ดูสิ บอสมันจะ นี่ ยังไงล่ะมึง โอ๊ยโอ๊ยเจ็บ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  นี่ นี่ โอ้34 อัน โคตรเยอะเลย ไปเกาะบากูดกันครับท่านผู้ชม อย่านะ อย่านะ อะไร ให้เหรอ อ๋อ โอเค ขอบคุณ กูมีแล้ว เดี๋ยวนะ โอเค ได้สบีฟรีละ นี่เป็นเซิร์ฟรวมแต่คนเข้าออกไปหมดแล้ว ไม่ทุกคนได้ผลระเบิดฟรีไปหนึ่งอันโคตรดีเลย หน้าเขียวเลย ติดเชื้อซอมบี้มาหรือเปล่าเนี่ย หน้าแม่งโคตรเขียวเลย ไม่ฟาเหรอ โคตรดี ขอถอนคำพูดแล้วกัน เออ มีคนเข้ามาแล้ว สองตัว สองตัวอิ่มๆ รีบเกิด เออ สวย มานี่เลยไอ้ซอมบี้เอล สวย เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> โอเคนะครับ ก็วันนี้เรามาถึงเกาะใหม่แล้ว ก็วันนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ อะฮิฮิ